โอ้นิ่งเถอะนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้คนใจร้ายมันทิ้งฉันไปกับคนอื่น
ฉันเข้าใจได้เลยเนี่ยแสดงว่าผู้ชายของแกเนี่ยหนีไปกับเมียใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวแล้วเขาหนีไปกับใครอ่ะ
ไปกับผัวมัน
เออก็ดีเนี่ยผัวแกหนีไปกับผัวมันเฮ้ นี่เอาอย่างนี้ไหมเรื่องผู้ชายเนี่ยมองข้ามเจ๊ได้ยังไงเจ๊นี่รู้จักผู้ชายดีๆเยอะมากเลย
จริงเหรอ
ตาตื่นขึ้นมาเลยนะแนะนำให้คนหนึ่งเอาไหม
ยังไงล่ะ
ผู้ชายคนนี้นะตื่นตีห้าทุกวัน หกโมงเช้านี่ต้องออกกำลังกายไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวกลางคืนมาสิบกว่าปีแล้วและที่สำคัญนะก่อนนอนเขาต้องสวดมนต์และสองทุ่มเขาต้องนอนตรงเวลา
โอ้โหแบบนี้เลยผู้ชายที่ฉันอยากได้อะว่าแต่เขาอยู่แถวไหนเหรอ
อยู่แดน
เป็นทหารอยู่ชายแดน
แดนแปดเป็นนักโทษ ติดมาสิบกว่าปีละรออีกสามสิบกว่าปีเดี๋ยวเขาก็ออกมา
ไม่เอาอ่ะ
เออเอาเถอะคนนี้ดีจริงๆนะแต่มีข้อเสียอย่างเดียวเวลาคบกัน
ยังไงเหรอ
ต้องคุยผ่านลูกกรงแค่นั้นเอง
อ้าวไม่เอา
แต่ถ้าไม่อยากคุยผ่านลูกกรงใช่ไหมไม่ยาก
ทำยังไงล่ะ
ทำผิดสักคดีหนึ่งแล้วเข้าไปอยู่กับเขาข้างใน
เอองั้นดีเลยจะทำสักหนึ่งคดี
ทำหนึ่งคดีจัดไป
คดีฆ่า
ฆ่าหมาสักตัว
ฆ่ามึงให้ตายแหละ แนะนำอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โหล้อเล่น โอ้ไปไปอย่าหาคนใหม่ให้นะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน